หนัง อ่ะพี่นิว
ครับ
ตั้งแต่เป็นนักแสดงอิสระเราถอดทุกเรื่องเลยนะ
ถอดอะไรครับ
ถอดเสื้อ มีถอดไม่มีถอดอย่างอื่นอีกเหรอตกเหรอเราตกเหรอ เออ
เรื่องนี้ถอดกางเกง
โอ้ย อันนี้มันอยู่ใน YouTube นะ
ไม่มีไม่มีพูดเล่นครับขอโทษครับขอโทษครับ เรื่องนี้ไม่ได้ถอดเยอะมากไม่ได้ถอดเยอะมาก
มันเป็นยังไงบ้างเพราะที่ผ่านมามันต้องถอดตลอดมันต้องมีความพร้อมขนาดไหน
เราก็ต้องเตรียมตัวตลอดเวลาครับ การ์ดอย่าตก
จริงๆช่วงนี้เป็นที่ชื่นชอบของสาวๆของแบบสาวสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยนะ
เหรอครับ
ใช่สำหรับตัวเราเองแต่ว่ามันต้องรักษาไว้ไหมคะหรือยังไงบ้าง
ก็ผมชอบออกกำลังกายอยู่แล้วครับแล้วก็พยายามไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวจน คือผมเคยมีช่วงหนึ่งที่มันหยุดเล่นไปนานแล้วกลับมาเล่นแล้วมันจะขี้เกียจนะครับเราก็พยายาม เมนเทนไว้นะครับถึงแม้เราจะไม่ได้เล่นไม่ได้ออกกำลังเราก็พยายามคุมอาหารคุมอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ทำได้เท่าที่ทำได้ครับ
มันต้องมีวินัยขนาดไหนครับ
ก็ วินัยขนาดไหนคือผมไม่ได้เคร่งขนาดนั้นนะแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่ผมเป็นคนชอบออกกำลังกายส่วนเรื่องอาหารเนี่ยเราไม่ได้คุมว่าเราจะต้องกินอะไรไม่กินอะไรแค่คุมเวลาในการกินแต่ว่าไม่ได้เลือกว่าจะกินอะไรไม่กินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ โชคดีที่ชอบออกกำลังกายแค่นั้นเองครับ
อย่างเราถอดแต่ละเรื่องเนี่ยผู้กำกับเขา request ยังไงบ้างครับผม
วันหลังไปกองถ่าย
ได้เหรอ
ไปกองถ่ายไปดู
เอาได้เหรอเออ
มันไม่ได้แบบ คือในละครน่ะด้วยมุมภาพด้วยมุมกล้องมันจะชวนให้เราแบบ
อ่ะ อ่ะ
ใช้จินตนาการคิดใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาถ่ายจริงๆอ่ะ
ช่วยยังไงอ่า เออ
มันจะมีแบบทีมงานมันจะมี block shot ที่รู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำอะไรแค่ไหนแล้วกล้องเห็นแค่ไหนแต่คือ ในละครที่ on ไปอ่ะมันจะแบบมีมุมกล้องที่ทำให้เห็นเหมือนไม่ใส่อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างของพี่นิวต้องแต่งให้มันชัดเพิ่มไหมเพราะด้วยความที่เราเป็นคนขาวอยู่แล้ว
มีไฮไลท์ไหมพี่
ไม่ ก็ได้แค่ไหนแค่นั้นเราไม่ได้แบบจำเป็นว่าจะต้องแบบคือมันขึ้นอยู่กับ character ของตัวละครด้วยครับอย่างเรื่องนี้เราเป็นอาจารย์ใช่ไหมก็ไม่จำเป็นต้องชัดมากแค่ดูแบบ รักษาสุขภาพอะไรแค่นี้ดูเป็นคนแข็งแรงก็พอละ
แต่เรื่องนี้น่าจะถอดเยอะเนาะพี่นิวน่าจะเยอะ
ไม่นะ
ไม่เลยเหรอ
ที่ผมอ่าน
เป็นอาจารย์
มา5ตอนเนี่ยมันยังมี love scene น้อยนะครับแล้วก็ เราก็รู้สึกสบายใจแล้วว่าแบบ โอเค love scene ไม่เยอะแต่ว่ามันจะไปหนักตรงเรื่องของดราม่าเรื่องของอารมณ์ตัวละครมากกว่า
แต่ที่ผ่านมาเรื่องนี้มันก็ love scene ค่อนข้างเยอะถ้าเป็นปลายๆ
เหรอฮะ ผมยังเพิ่งเห็นแค่5ตอน ยังไม่เห็นครึ่งหลัง
แต่พี่นิวก็คงไม่ว่าไม่ลำบากเพราะว่าเรื่องที่แล้วที่เล่นกับผู้หญิง5 คนเราก็ love scene หมดเลย
คือดูในเนื้อละครน่ะมันดูเยอะนะแต่จริงๆอ่ะมันน้อยมากแล้วคือในบทมันมาเยอะกว่านั้นนะครับแล้วก็ผู้กำกับก็ช่วยด้วยความที่นักแสดงหลายๆคนอาจจะแบบไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยมันไม่กล้ามันหลายอย่างอ่ะเพราะว่าในบทคือแบบ อย่างมันจะมีบางซีนที่แบบเทเอาไวน์ราดตัวแล้วก็เอาลิ้นไปเลียอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นละครหรือ
มันทำแบบนั้นไม่ได้
อะไรในบท
อันนั้นซีในซีรีส์เลยเหรออ่ะ
สมม ติ ทำแบบนั้นไม่ได้ก็ผู้กำกับก็จะมีแบบ ปรับให้มันเหมาะสมกับบ้านเรามากขึ้นแล้วก็
ระหว่างซูชิเอาแทน
นักแสดงก็สบายใจในการทำงานมากขึ้นก็จะมีแบบ limit ว่า อาจจะมีแบบ สมมุติจูบอะไรเงี้ยครับจูบจริงก็จะแบบแค่3วิพอ1 2 3แล้วก็เปลี่ยนเป็นใช้แบบมุมกล้องเอาอะไรอย่างเงี้ยครับเอาเฉพาะเท่าที่จำเป็นเฉพาะที่ตอนที่กล้องเห็นไม่ได้แบบเล่นต่อเนื่อง
ก็มี limit ของเราอยู่แล้วด้วยใช่ไหมพี่นิว
เออ ไม่ครับlimit ของเราก็คือผู้กำกับแหละ
อ่า
ครับเขามาแค่ไหนได้แค่ไหนก็แค่นั้น แล้วมันก็มีเรื่องของความเหมาะสมที่ผู้กำกับแต่ละคนเขาก็มีอยู่ในใจของเขาแล้วว่าเรามีหน้าที่ถ่ายทอดความต้องการของผู้กำกับ
เน้นว่าเป็นความต้องการของผู้กำกับ
ใช่ใช่
อ๋ออ่ะแล้วเวลาพอมาซีอย่างนี้ออกไปนาวว่ายังไงบ้างเขาว่ายังไงบ้างเขามีเขาดูแล้วเขามีปิดตาข้างนึงหรือเปิดตาข้างนึงไหม
ใช่ เขาปิดปากมากกว่าอย่างเงี้ย เขาไม่เคย เขาไม่เคยห้ามผมนะครับเขาแค่ประมาณว่า คือถ้าจะเล่นก็ทำให้เต็มที่
อืม
แล้วก็ไม่ได้มี limit ว่าต้องแค่ไหนแค่ไหนอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า เวลาถ่ายหรือว่าเวลาที่จะต้องเข้าฉาก love scene เนี่ยผมก็จะส่งไปให้เขาดูก่อน
อ๋อไม่ตรวจอ่ะตรวจบท
ไม่เชิงให้ตรวจนะครับให้เขาเห็นจากเราก่อนที่จะไปเห็นตอน on air หรือว่าตอน on air หรือว่าไปเห็นจากที่อื่น
เออ
อย่างนี้เราจะปลอดภัย
เออแล้วพอเขาเห็น on air เขามีว้าวมั้ย
เขาก็เห็นอันนี้แล้วไงเพราะว่าเวอร์ชันดิบๆเนี่ยมันยิ่งกว่าตอน on air อยู่แล้ว
อ๋อคือส่งเวอร์ชัน
ใช่ใช่ครับ
ตัวดับให้เขาดูก่อนเลย
ใช่แล้วก็ให้ดู คือเขาก็ไม่ได้แบบมี limit หรืออะไรอย่างนี้นะครับแค่เหมือนแบบส่งให้ดูเพื่อ ให้เขารู้สึกว่าเรามาทำงานอ่ะเราไม่ได้แบบมีอะไรปิดบัง
แต่ไม่ห่วงใช่ไหมครับ
ไม่ห่วง
ผมเหรอหรือว่า
เขาห่วงเราไหมที่เราถอดเสื้อบ่อย
เขาไม่ห่วงเราใช่ไหม
ต้องไปถามเขานะต้องไปคือผมอะอยากให้เขาหวงแต่เขาไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่เขาก็แบบเต็มที่เลยเต็มที่เลยอะไรเงี้ยอืม
แล้วเราห่วงเขามาเพราะเขาเล่นแม่เบี้ยเขาต้องแบบมีโชว์ขูดมะพร้าว
เอาความจริงหรือว่าอะไร
ทำไมกู
เอาความจริง
เอาความในใจอะครับพี่นิว
เอาความจริงพี่นิว
ไม่
อีกที
ไม่ไม่ไม่
หนึ่งกล้องจับไม่ทัน
ไม่คือ คุณใช้กล้องรุ่นอะไรครับเนี่ย คือไม่ได้หวงอย่างนั้นหรอกครับคือเรารู้อยู่แล้วว่าlimit ของการ ถ่ายละครเนี่ยมันมีแค่ไหนมันไม่มีอะไรที่เราต้องเป็นห่วงอยู่แล้ว
อืม
แต่อย่างน้องบอกว่าเรื่องแม่เบี้ยคือเขาก็แบบเตรียมตัวที่สุดอะไรเงี้ย
อืม เออ มันต้องผลักทั้งดันนะ
เราเออ
เหรอ
เรา
เออใช่เพราะมันต้องมีท่าพลาด
ห่วงอะไร love scene ด้วย
เหรอ
ชุดก็เซ็กซี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็โตพอที่เขาจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปลี่ยน character หรือว่าพัฒนาบุคลิกของตัวละครที่โตขึ้นตามวัยเขาได้นะผมว่าถ้าเล่นแบบนี้ตอนที่ ยังไม่ใช่เวลานี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะแต่ว่าตอนนี้เขาก็โตพอที่จะได้ทดลองอะไรหลายๆอย่างที่เขาไม่เคยทำ
เขามีส่งมาให้เราดูมาบางรูปบางภาพ
มีครับก็ส่งกันไปส่งกันมา
ส่งท่าขูดมะพร้าวให้ดูไหมครับ
ใช่คือในกลุ่มของเราตอนนี้คือแบบ
มีแต่เรื่องละคร
มีแต่ love scene ทั้งนั้นเลยส่งให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าแสดงว่าถ้าต่างคนต่างมาเห็นทีหลังคือต่างคนต่างจะมีอาการเหรอพี่นิว
ไม่ครับ
เออ
คือเหมือนแบบชอบให้ดูอะว่าความสามารถของเราที่เราจะเล่นแล้วคือผมกับน้องเป็นคนชอบดูซีรีส์นะครับแล้วก็ชอบคิดว่าแบบถ้าเราเล่นนะถ้าเรามีโอกาสนะเราจะต้องเล่นอย่างนั้นเล่นอย่างนี้เอ๊ะทำไมคนนี้เล่นแบบนั้นแบบนี้ทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะเราจะแบบเหมือนคุยกันในเรื่องของการทำงานมากกว่าว่าวิธีการเล่นแบบนี้ฉากนี้ผมเล่นแบบนี้นะฉากนั้นหนูเล่นแบบนี้นะแล้วส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยเหมือนแบบคอมเมนต์กันมากกว่า
จะไปดู ไม่มีเกณฑ์ทับกันนะว่าเออ
มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาเกทับกัน ไม่มีเกทับครับ
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ